เอ้าแงว
ว้าวระวังตกนะลูก
เออนั่นน่ะ
นี่สุดยอดเลยครับ อิ่มไทย มันยังไม่แก่ดีนะครับนี่
ดี ต้องทำมาแก่จังหน่อยก่อน
อืมโอ้พี่น้องเอ้ย สมปากเด้อเจ้า สมแขวได้บาดที่นี่ <laughs> มา
พริกเยอะไปไหมนี่อืม
อ้าว
อืม อืม
ตะข้อนะครับเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง ที่เกิดอยู่ใน ทุกที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับเป็นผลไม้ป่าแซ่บๆไป ลุยตะข้อ อืม สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่ไร่อยู่นานะครับวันนี้ พิเศษอะไรได้ออกมานะครับดูธรรมชาติน้ำตกครับนี่ น้ำตกบ้านผมเนี่ย เห็นไหมนะ โอ้ ไหลยาวเลยวันนี้นะครับจะพาไปเอาของแซ่บของนัวนะครับ เอายากมากอยู่บนต้นไม้ <laughs> ตะข้อครับเคยกินกันไหมพี่น้องไปเดี๋ยวไปดูกันเลยอาแกบอกว่าตะข้อออกแล้ว นะ อยู่ไร่อยู่นานี่ธรรมชาติเป็นยังไงล่ะ นั่นคนสวย สวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะยังยกมือสวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ ว้าว <laughs> อายนะครับอายกล้อง ออกหลายไหมอ่ะ
หลายมันหลายอยู่แต่ใบมันบัง
อ้าว ออกหลายนี่ครับต้นตะข้อนะครับใครไม่เคยเห็นนะครับนี่ นี่
โอ้มันอยู่แต่
นี่
ใบมันบัง
โอ้ มัน มันกินได้เลยเนี่ย
กินได้เนี่ยใกล้ที่สุกแล้วยังยังไม่เต็มที่เท่าไหร่
โอ้ เนี่ย
ได้เยอะ ไปแกะดู
เดี๋ยวลองแกะดูก่อนครับ โอ้นี่ครับ
น่ะมัน อีกเดือนหน้านะกินได้สุกเลย
โอ้ เขียวแล้วนะเนาะสำนี่ก็ได้แล้วเนี่ย เอาคนสวยลองดูก่อนเอาคนสวยกินได้ไหมนะดูคนสวยกินนะครับ กัดปั๊บดูดดูด
มันเปรี้ยว
<laughs> อ่ะ
ยังไม่สุกดี
ยกไข่เลยยกไข่เลย <laughs> มันเปรี้ยว
ยังไม่สุกดี
เออ เดี๋ยวเราก็ เก็บเอาเลยเนี่ยอ่ะ
เดี๋ยวเลย เรียกว่าลูกใหญ่
นี่ครับเราจะเลือกเอา นี่ครับเลือกเอาหน่วยใหญ่ๆอ่ะเก็บช่วยกันเร็วเก็บช่วยลุงเด้อเอาหน่วยใหญ่ๆเด้อ นี่ สุดยอดครับ หากินยากนี่
ไม่ค่อยมีหรอกนะมันที่หมดแล้ว
บ้า สุดยอด
ใบมันบัง ข้างบนอีกบนหัวน่ะนะ ไอ้ที่ดึงลงให้น่ะ ถ่ายช่อใหญ่ๆน่ะพิมพ์เห็นไหมน่ะ
เออ
น่ะ เออนั่นน่ะ
นี่สุดยอดเลยครับ อิ่มไทย อะไรยัง อันนี้ครับ โอ้ ตะข้อนะครับ <laughs>
ไหล
มันมันมันเพิ่งจะอันนี้เนาะอาเนาะ
มันยังไม่แก่ดี
มันยังไม่แก่ดีนะครับนี่
ต้องให้มันแก่จังหน่อยก่อน
อืมมีมดมี
นี่นี่อ่ะ
มีมดแดงพร้อม
มามามากินกับน้องไง
นี่นี่ครับดูครับนี่
เปรี้ยวออกไป
แน่
ก็อย่างนี้แหละลูก
ไม่ได้
สุดยอด เราต้องแกะใส่นะครับทำน้ำพริกมาเลย
ยังไม่เอา
นี่ อือหือ มันยังมันยังไม่สุกดีนะครับแต่ว่ามันก็นี่ได้อยู่
เอาเอา
ใส่ลงไป
นี่แกะทั้งนี้แกะทั้งนี้
มีน้ำแข็งด้วย
เป็นขึ้นแบบนี้
เห็นไหม โอ้สวยเลยเอาฝ่ายแกเปลี่ยน <laughs> นั่น
ต้องแกะให้มันถูกทาง
มามันไม่เปรี้ยว
อืม
มันเปรี้ยวงั้นเนี่ยลูกเปรี้ยววะเออไม่เปรี้ยวก็กินจิ้มน้ำตาล
ไม่เปรี้ยว
ว้าว <laughs> แกไม่เป็น นี่ บับนี่
เออแกะแบ่งครึ่งมันจะออกง่ายอะไร
ใส่แบบนี้นะครับ <laughs> บรรยากาศ
อืม ชอบ
<laughs> สุดๆครับนี่ น้ำลายแตกเลยเด้อ <laughs> น้ำลายไหลเลยแหละ
น้ำไหลไหลเลยลูก <laughs> สด
ตะข้อตะข้อนี่มันเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเลยเนาะ
เป็นผลไม้
เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง
แล้วเราก็จะไปให้ยาย
ผลไม้ป่า
เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งนะครับ
นาดูนี่แหละ
อืม
น่าตลกเลย
แต่
ดูการ์ตูนกว่า
อืมบรรยากาศดีมากเลย เอาละครับนี่
มาเลยสด
ดูครับ โอ้พี่น้องเอ้ย สมปากเด้อเจ้า
อุ๊ย
สมแขวได้บาดที่นี่ <laughs> นี่คือ
เย้ญี่ปุ่น
ตะข้อนะครับ
จิ้ม จิ้มน้ำตาลเยอะๆไม่เปรี้ยว
นี่
ก็ไปอุ
อืม
อืม
พร้อมรับประทานมา
จบน่าสนุก No
อืม
No
เอา
No
อืม
อืม อร่อยเลยอ่ะ
อืม
อืมอิ่ม
อืม
กิน
ได้ครับ
อร่อยอิ่ม
อืมดูดูอากิน
อืม นี่เลย อืมอืม
อ่า อืม
พริกเยอะไปไหมนี่อืม
อ้าว
อืม อืม
เฮ้ย อุ้ยนี่นี่นี่ดูดูคนนั้นดูคนนี้อืม
หันหน้าหาพี่อิ่มน่ะ
อืม อืม
มันก็ลูก
นะครับ
เอามา
โอ้
เข้าอีก
ตะข้อนะครับเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่เกิดอยู่ใน ทุกที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับเป็นผลไม้ป่าแซ่บๆไป ลุยตะข้อ
L L L
อืม
Q A
โอ้
D No No
แซ่บ
C
อือหือ
B
ว้าว
R R
อ้าว
แม่น้ำลายเลยเหรอ
มา
แม่เพชรดิลูก เนี่ยอร่อยแต่เพชรมากเลยเนี่ย
มา
ทำไมเผ็ดอะแม่
วะแล้วครับ มา อ่า
แม่แต่ว่าบอกว่าว่าว่าตอนที่กลับมาบอกว่า
โอ้
ว่าจะแกล้ง
เอาเลยอืม เอาดูนี่ น้องปิ่นโต
เอาเข้าปากเข้าปาก
อืม
เข้าปากก่อนลูก
มัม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 
จำก่อน อืม
ยำยำยำ
นี
เอาหันหน้าพาพี่อิ่มที่หันหน้า
่ <laughs>
ไหลไหมนั่นน่ะ
อืม
ทำไมก็ต้อง
<laughs> อืมอุ้ยตก <laughs> อ่ะ
เปรี้ยวอ่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ มากิน โอ้ ว่าว่าเลยครับ บักตะข้อนะครับ ผลไม้บ้านเองนะ หากินได้ตามไร่ท้องไร่ท้องนาบ้านเรานะ โอ้แซ่บนี่ อันนี้คือห้วยใหญ่ครับด้านหลังเนี่ย มีชิงช้าเล่นเนาะ ว้าว โอ้ สนุกแท้ <laughs> ขาดไม่มีไม่ขาดหรอกเนาะ โอ้ นี่
แอบฉาย
เว้ยมี นี่เห็นไหม แล้ว <laughs> ตากล้องตากล้อง <laughs> เอาละครับ คลิปนี้ก็นี่ครับจบไปกับบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติบ้านเองเด้อ นี่คือ ไร่โคกมะกอกนะครับ ไร่โคกมะกอก
ว่าลองดูนี่ดิ
นี่คือข้างหลังเราก็คือห้วยใหญ่นะครับที่ชาวบ้านอ่า เอาน้ำนะครับมา ทำ การเกษตรนะครับน่ะเสียง เกษตรกรต้องมีน้ำใช่นะครับผมนี่ ห้วยใหญ่นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับจากไปกับ บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติ สวัสดีครับบ๊ายบายวู้เอ้า
ไก่ถึงว่า
เอ้าแงว
ว้าวระวังตกนะลูก ถ้าตกได้ช็อตเด็ดเลยเด้
อยากเล่นแบบนั้นอะ สนุก